รถโดยสารเก่าๆที่การุณนั่งมาหยุดลงที่ปลายถนนลูกรัง ซึ่งเป็นทางเข้าหมู่บ้านดงตะวัน การุณก้าวลงจากรถพร้อมกระเป๋าเอกสารเก่าๆและกล้องถ่ายภาพโบราณในมือของเขา อากาศบริเวณนี้เย็นกว่าที่เขาคาดไว้ แม้ว่าจะเป็นช่วงบ่ายแก่ๆแต่แสงแดดกลับอ่อนแรงลงอย่างผิดปกติ มีเมฆดำหนาทึบลอยต่ำเหนือภูเขา และป่าดงดิบที่โอบล้อมหมู่บ้านเอาไว้ การุณมองไปรอบๆด้วยความสนใจ ถนนลูกรังที่ทอดยาวเข้าสู่หมู่บ้าน เต็มไปด้วยรอยเท้าของชาวบ้านและร่องรอยล้อเกวียนเก่าๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนแทบจะบดบังแสงอาทิตย์ บรรยากาศเงียบสงบ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องจากสายตาที่มองไม่เห็น ขณะที่เขาเดินเข้าสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนหันมามองเขาด้วยสายตาหวาดระแวง บางคนกระซิบกระซาบกันเบาๆ ราวกับว่าการมาของเขาเป็นเรื่องผิดปกติ พบกับช่องนกฮูกเล่าเรื่อง เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในเรื่อง คำสาปแห่งดงตะวัน เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การุณพยายามยิ้มให้พวกเขาเพื่อแสดงความเป็นมิตร แต่คำตอบที่ได้รับกลับเป็นเพียงการพยักหน้าหรือหันหลังเดินหนี สวัสดีครับ ผมชื่อการุณ ผมมาจากกรุงเทพเพื่อมาสัมภาษณ์ชาวบ้านที่นี่เกี่ยวกับเรื่องราวของหมู่บ้านนี้ เขาพูดกับหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังนั่งทอผ้าอยู่หน้าบ้าน หญิงชรายิ้มบางๆ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คุณมาทำไมถึงที่นี่ ที่นี่ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก นอกจากความตาย คำพูดนั้นทำให้การุณรู้สึกขนลุก แต่เขาก็พยายามเก็บอารมณ์และถามต่อ ความตายหมายถึงอะไรครับ หญิงชราไม่ตอบคำถามของเขา เธอเพียงแค่ส่ายหัวเบาๆ และหันกลับไปที่งานทอผ้าของเธอ การุณถอนหายใจและตัดสินใจเดินต่อไปยังจุดศูนย์กลางของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าขนาดเล็ก เมื่อการุณเข้าใกล้ศาลเจ้า เขาสังเกตเห็นว่าสถานที่แห่งนี้ดูแตกต่างจากส่วนอื่นๆ ของหมู่บ้านอย่างชัดเจน แม้ว่าตัวศาลจะเป็นเพียงโครงสร้างไม้เก่าๆ ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่บรรยากาศรอบๆ กลับเต็มไปด้วยความเงียบงันและเย็นยะเยือก ราวกับว่าอากาศบริเวณนั้นหนาแน่นกว่าปกติ ไม่มีชาวบ้านคนใดเดินผ่าน หรือแม้กระทั่งมองมาที่ศาลเจ้า ด้วยสายตาปกติ บางคนเลี่ยงเส้นทางที่จะเข้ามาใกล้ศาลโดยสิ้นเชิง การุณหยุดยืนอยู่หน้าศาลเจ้าและสำรวจรายละเอียดอย่างพิถีพิถัน เขาพบว่ามีซากของเครื่องเซ่นไหว้จำนวนมากวางอยู่บนแท่นบูชา มีผลไม้เน่าเสีย ธูปที่ถูกจุดจนหมดแล้ว และเศษกระดาษมีอักษรคาถาที่ถูกเผาจนเหลือเพียงเถ้าถ่าน สิ่งเหล่านี้ทำให้เขานึกถึงพิธีกรรมบางอย่าง ที่เขาเคยอ่านในหนังสือเกี่ยวกับคุณไสยและวิชาอาคม ขณะที่เขากำลังถ่ายภาพศาลเจ้า หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากทางด้านหลัง เธอมีใบหน้าเรียบง่ายและดวงตาที่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง คุณมาทำอะไรที่นี่ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูแข็งกร้าวแต่แฝงไว้ด้วยความห่วงใย ผมเป็นนักข่าวครับ ผมมาที่นี่เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้ การุณตอบพร้อมยิ้มบางๆ คุณช่วยบอกได้ไหมว่าที่นี่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หญิงสาวถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะแนะนำตัว ฉันชื่อดวงดาว ฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็ก คุณควรระวังตัวนะ เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณควรอยากรู้มากเกินไป คำเตือนของดวงดาวทำให้การุณรู้สึกสนใจมากขึ้น ทำไมล่ะ มีอะไรที่ฉันควรระวัง ดวงดาวมองไปรอบๆ เพื่อตรวจสอบว่าไม่มีใครกำลังสังเกตพวกเขา จากนั้นเธอก็พูดด้วยเสียงแผ่วเบา พวกเรามีหมอผีที่ชื่ออาจารย์ดำ เขาอ้างว่าช่วยเหลือชาวบ้านด้วยวิชาอาคม แต่ความจริงแล้ว เขาจะกำจัดทุกคนที่ขวางทางเขา และผู้นำหมู่บ้านชื่อทองดี ก็สนับสนุนเขาด้วย ขณะที่เธอกำลังพูดนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงสวดเบาๆ ดังขึ้นจากที่ไกลๆ เสียงนั้นฟังไม่ชัดเจน แต่ดูเหมือนจะเป็นคำสวดหรือคาถาอะไรบางอย่าง การุณหันมองรอบๆ แต่ไม่พบใครนอกจากเงาของต้นไม้ใหญ่ที่เคลื่อนไหวไปตามแรงลม คุณได้ยินไหม การุณถามดวงดาว ดวงดาวพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เราต้องไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะมา เมื่อฟ้าเริ่มมืดลง การุณและดวงดาวเดินกลับไปยังบ้านของเธอ ซึ่งเป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่ตรงขอบหมู่บ้าน ระหว่างทางบรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ลมเย็นพัดแรงขึ้น และเสียงใบไม้ไหวสะท้อนกับเสียงฝีเท้าของพวกเขาอย่างน่าขนลุก การุณรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่จากที่ไกลๆ คุณเคยเห็นอะไรแปลกๆ ในหมู่บ้านนี้ไหม การุณถามดวงดาว ดวงดาวหยุดเดินและหันมามองเขาด้วยสายตาเศร้าสร้อย ฉันเคยเห็นแสงไฟลึกลับในป่าตอนกลางคืน บางครั้งก็มีเสียงร้องของสัตว์แปลกๆ แต่ไม่มีใครกล้าออกไปดู มันเหมือนกับว่าป่านั้นมีอะไรบางอย่างที่ไม่อยากให้พวกเราเข้าไปรบกวน ขณะที่เธอกำลังพูดนั้นเองจู่ๆ ก็มีแสงไฟสีแดงเรืองรองปรากฏขึ้นจากป่าด้านหลังพวกเขา แสงนั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ราวกับว่ามันกำลังไล่ตามพวกเขา วิ่ง ดวงดาวร้องออกมาและคว้าแขนของการุณ ทั้งสองคนเร่งฝีเท้าและวิ่งกลับไปยังบ้านของเธออย่างรวดเร็ว เมื่อการุณและดวงดาววิ่งเข้ามาถึงบ้านของเธอ พวกเขาหันกลับไปมองทางที่เพิ่งวิ่งผ่านมา แต่แสงไฟสีแดงเรืองรองนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง อากาศรอบตัวยังคงเย็นเยือก และลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ใบไม้บนต้นไม้ใหญ่ไหวระริก นั่นมันอะไรกันแน่ การุณถามขณะพยายามควบคุมลมหายใจหลังจากวิ่งมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ดวงดาวส่ายหัวเบาๆ ฉันไม่รู้ แต่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเห็นแสงแบบนี้ ชาวบ้านหลายคนบอกว่ามันเป็นแสงของวิญญาณอาฆาตหรือผีป่า แต่ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนั้นจนกระทั่ง คำพูดของเธอล้มลงกลางคัน เมื่อจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลังบ้าน ทั้งสองหันไปมองพร้อมกันและพบว่ามีเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เงานั้นดูเหมือนจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงใหญ่กว่าคนปกติมาก และมีดวงตาสีแดงเรืองรองที่จ้องมองมาที่พวกเขา เราต้องเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ดวงดาวกระซิบด้วยเสียงตื่นตระหนก และรีบผลักการุณเข้าไปในบ้านก่อนที่จะปิดประตูอย่างรวดเร็ว ภายในบ้านของดวงดาว แม้ว่าจะเป็นสถานที่ปลอดภัยกว่าข้างนอก แต่อากาศกลับยังคงเต็มไปด้วยความกดดัน การุณมองไปรอบๆบ้านซึ่งตกแต่งอย่างเรียบง่าย มีโต๊ะไม้เก่าๆ และตะกร้าสานวางอยู่ตรงมุมห้อง บนผนังมีภาพวาดลายเส้นโบราณที่ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์หรือคาถาบางอย่าง คุณเคยเจอสิ่งแบบนี้มาก่อนไหม การุณถามขณะพยายามสงบสติอารมณ์ ดวงดาวพยักหน้า ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีป่าที่เฝ้าระวังหมู่บ้านนี้ แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง อาจารย์ดำมักจะบอกชาวบ้านว่าเขาสามารถควบคุมวิญญาณเหล่านี้ได้ แต่ฉันไม่เชื่อเขาเลย ขณะที่เธอกำลังพูดนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ดังขึ้นจากด้านนอก การุณและดวงดาวหันมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว อย่าเปิดนะ ดวงดาวพูดเบาๆ แต่เสียงเคาะนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกระแทกอย่างแรง ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังพยายามบุกเข้ามา การุณและดวงดาวยืนนิ่งอยู่กลางบ้าน โดยไม่กล้าขยับตัว แม้ว่าเสียงเคาะประตูจะดังขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเขาก็ยังคงรอคอยให้เสียงนั้นหยุดลงเอง ทันใดนั้น เสียงสวดเบาๆ ก็ดังขึ้นจากด้านนอก เสียงนั้นฟังไม่ชัดเจน แต่ดูเหมือนจะเป็นคำพูดหรือคาถาโบราณที่ถูกสวดซ้ำๆ ฟังสิ ดวงดาวกระซิบเบาๆ มันเหมือนกับเสียงที่ฉันเคยได้ยินตอนเด็กๆ การุณถามด้วยความสงสัย เสียงอะไร ดวงดาวถอนหายใจก่อนจะเล่าเรื่องราวที่เธอเคยได้ยินจากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน เมื่อหลายปีก่อน มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่พยายามตัดไม้ในป่าลึกเพื่อสร้างบ้านใหม่ แต่พวกเขาไม่ได้ขออนุญาตจากผีป่าที่อาศัยอยู่ในป่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนในกลุ่มนั้นก็ตายอย่างลึกลับ บางคนบอกว่าพวกเขาถูกวิญญาณผีป่าตามล่า ส่วนบางคนก็บอกว่ามันเป็นฝีมือของหมอผีที่ต้องการทำให้ชาวบ้านกลัว การุณรู้สึกขนลุกเมื่อได้ฟังเรื่องราว แล้วทำไมไม่มีใครออกมาพูดความจริงล่ะ ดวงดาวตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย เพราะทุกคนกลัว กลัวว่าถ้าพูดความจริง พวกเขาจะเป็นรายต่อไป ขณะที่ดวงดาวเล่าเรื่องราว เสียงเคาะประตูหยุดลงอย่างกระทันหัน แต่แทนที่จะรู้สึกโล่งใจ การุณกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆบ้าน เขาเดินไปที่หน้าต่างและแง้มออกเล็กน้อย เพื่อมองออกไปด้านนอก ทันใดนั้นเอง เงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นติดหน้าต่าง มันมีดวงตาสีแดงเรืองรอง และกรงเล็บที่แหลมคม ร่างนั้นจ้องมองมาที่การุณอย่างน่ากลัว ก่อนจะยกมือขึ้นและเคาะหน้าต่างเบาๆ ถอยมา ดวงดาวร้องออกมา และดึงการุณให้ออกห่างจากหน้าต่าง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การุณและดวงดาวตัดสินใจที่จะไม่ออกจากบ้านในคืนนี้ พวกเขาตรวจสอบประตูและหน้าต่างทุกบาน เพื่อให้แน่ใจว่าได้ปิดดีแล้ว กลัวสิ่งลี้ลับจะเข้ามาได้ คุณมีอะไรที่สามารถป้องกันพวกมันได้ไหม การุณถาม ดวงดาวพยักหน้าและเดินไปหยิบตะกร้าสานที่มีเครื่องราง และสมุนไพรแปลกๆวางอยู่ นี่คือเครื่องรางที่ผู้เฒ่าบุญเคยให้ฉันไว้ มันช่วยป้องกันวิญญาณร้ายได้ การุณมองเครื่องรางเหล่านั้นด้วยความสนใจ แล้วมันใช้ยังไง ดวงดาวอธิบายว่าเครื่องรางเหล่านี้ต้องวางไว้ที่ประตูและหน้าต่าง เพื่อสร้างเขตป้องกันที่วิญญาณร้ายไม่สามารถเข้ามาได้ นอกจากนี้เธอยังแนะนำให้การุณสวดคาถาโบราณ ที่เธอเคยได้ยินจากผู้เฒ่าบุญ ถ้าคุณทำตามนี้ เราอาจจะปลอดภัยได้ตลอดคืน ดวงดาวพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เมื่อการุณและดวงดาวเสร็จสิ้นการเตรียมการป้องกันบ้าน เวลาในหมู่บ้านดงตะวันก็เริ่มเคลื่อนเข้าสู่ยามราตรีอย่างเต็มตัว แสงจากตะเกียงน้ำมันที่พวกเขาจุดไว้เป็นเพียงแสงสว่างเดียวในห้อง มันสะท้อนกับเงาของสิ่งของภายในบ้าน ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนมีชีวิต เราควรจะนอนไหม การุณถามขณะพยายามสงบสติอารมณ์ แต่สายตายังคงจับจ้องไปที่หน้าต่างที่ถูกปิดสนิทด้วยเครื่องราง ดวงดาวส่ายหัวเบาๆ ไม่ เราต้องเฝ้าระวังตลอดคืน ถ้าพวกมันกลับมา เราอาจจะไม่มีโอกาสหลบหนี ทั้งสองคนนั่งลงบนพื้นไม้ใกล้กับโต๊ะกลางห้อง โดยมีตะเกียงวางอยู่ตรงกลาง บรรยากาศเงียบงันจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน การุณรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปช้ามาก แต่ทุกวินาทีกลับเต็มไปด้วยความกดดันและความไม่แน่นอน เมื่อนาฬิกาโบราณที่แขวนอยู่บนผนังบ้านตีบอกเวลาเที่ยงคืน เสียงลมที่เคยพัดแรงกลับหยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบที่เกิดขึ้นนั้นน่าขนลุกยิ่งกว่าเสียงใดๆ ที่พวกเขาเคยได้ยิน จู่ๆก็มีเสียงครางเบาๆ ดังขึ้นจากด้านนอก เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดผสมกับเสียงกระซิบของมนุษย์ การุณรีบคว้าไฟฉายและส่องออกไปทางหน้าต่าง แต่ไม่พบอะไรนอกจากความมืดมิด มันยังอยู่ข้างนอก ดวงดาวพูดด้วยเสียงสั่นเครือ การุณพยายามควบคุมสติ เราจะไม่ยอมให้มันเข้ามา เราเตรียมตัวไว้แล้ว แม้ว่าเครื่องรางจะถูกวางไว้อย่างระมัดระวัง แต่จู่ๆก็มีลมเย็นพัดเข้ามาในห้องอย่างแรง แม้ประตูและหน้าต่างจะถูกปิดสนิท การุณและดวงดาวหันมองไปรอบๆ และพบว่ามีเงาดำขนาดใหญ่เริ่มปรากฏขึ้นบนผนังบ้าน เงานั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ราวกับกำลังเลื้อยเข้ามาหาพวกเขา มันทะลุเข้ามาได้ยังไง การุณถามด้วยความตกใจ ดวงดาวตอบไม่ได้ เธอรีบคว้าเครื่องรางที่วางอยู่บนโต๊ะและยกขึ้นมาเหนือศีรษะ ฉันจะลองใช้คาถา เธอลองสวดคาถาโบราณที่เธอจำได้จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าบุญ ขณะที่เธอสวด เงาดำเริ่มสั่นไหวและถอยหลังไปเล็กน้อย แต่ไม่นานมันก็กลับมาใหม่พร้อมกับเสียงคำรามที่ดังก้องไปทั่วห้อง มันไม่ได้ผล ดวงดาวร้องออกมา การุณรีบคว้าสมุดโน้ตที่เขาบันทึกคาถาจากคำแนะนำของผู้เฒ่าบุญ และเริ่มสวดตามที่เขียนไว้ แม้ว่าจะไม่มั่นใจนัก แต่เมื่อเขาสวดเสร็จ แสงสีขาวสว่างวาบขึ้นตรงหน้าพวกเขาทำให้วิญญาณร้ายชะงักและถอยหลังไปเล็กน้อย มันได้ผล ดวงดาวพูดอย่างตกใจ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้โล่งใจ เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง และเงาดำเริ่มรวมตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ มันมีดวงตาสีแดงเรืองรองและกรงเล็บที่แหลมคม มันจ้องมองมาที่การุณและดวงดาวด้วยความโกรธเกรี้ยว
พวกเจ้ากล้าท้าทายข้า
เสียงของมันดังก้องไปทั่วห้อง การุณและดวงดาวพยายามรักษากลยุทธ์ของพวกเขา โดยการสวดคาถาซ้ำๆเพื่อสร้างเขตป้องกัน แต่วิญญาณร้ายเริ่มแสดงพลังที่รุนแรงขึ้น มันใช้กรงเล็บฟาดใส่ฝาบ้านจนเกิดเสียงดังโครมคราม และทำให้เครื่องรางบางส่วนหล่นลงพื้น เราต้องทำอะไรสักอย่าง ดวงดาวร้องออกมา การุณพยายามคิดหาวิธีรับมือ ในขณะที่เขากำลังรวบรวมสมาธิ เขาสังเกตเห็นว่ามีหนึ่งในเครื่องรางที่ยังคงแขวนอยู่บนหน้าต่าง ส่องประกายแสงอ่อนๆ ดวงดาว เครื่องรางนั่นมันยังทำงานอยู่ การุณชี้ไปที่เครื่องราง ดวงดาวรีบคว้าเครื่องรางนั้นและยกขึ้นเหนือศีรษะ ฉันจะลองใช้มัน เมื่อดวงดาวยกเครื่องรางขึ้น แสงสว่างจ้าเริ่มแผ่กระจายออกมาจากเครื่องรางนั้น มันส่องแสงไปทั่วห้องและทำให้วิญญาณร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันพยายามถอยหลังและหายตัวไปในความมืด แต่แสงจากเครื่องรางยังคงไล่ตามมันไป มันกำลังหนี การุณพูดด้วยความโล่งใจ เมื่อวิญญาณร้ายหายตัวไป แสงจากเครื่องรางก็ค่อยๆรีลง และบรรยากาศในห้องกลับมาสงบอีกครั้ง หลังจากวิญญาณร้ายหายตัวไป การุณและดวงดาวยังคงนั่งอยู่บนพื้นไม้ในห้องที่เงียบสงบ แม้ว่าบรรยากาศจะกลับมาปกติ แต่ทั้งสองคนยังคงรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง รอคอยพวกเขาอยู่ในความมืด คุณคิดว่ามันจบแล้วหรือยัง ดวงดาวถามด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสั่นเครือ การุณส่ายหัวเบาๆ ฉันไม่แน่ใจ แต่เรายังไม่ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้ ขณะที่เขากำลังพูดนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆ ก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นฟังชัดเจนกว่าเดิม มันเป็นเสียงของผู้หญิงที่พูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ช่วยเราด้วย เราถูกขังอยู่ที่นี่ ดวงดาวสะดุ้งเล็กน้อย นั่นมันเสียงอะไร การุณพยายามฟังอย่างตั้งใจ มันเหมือนกับเสียงของใครบางคนที่กำลังขอความช่วยเหลือ ทั้งสองคนตัดสินใจตามหาต้นเสียง โดยเริ่มจากการตรวจสอบทุกมุมของบ้าน เมื่อพวกเขามาถึงห้องเก็บของเล็กๆ ที่อยู่ด้านหลังบ้าน พวกเขาก็พบว่ามีแสงสีฟ้าเรืองรองออกมาจากภายในห้อง การุณเปิดประตูห้องอย่างระมัดระวัง และพบว่ามีภาพวาดโบราณขนาดใหญ่วางอยู่บนพื้น ภาพวาดนั้นแสดงให้เห็นถึงหมู่บ้านดงตะวันในอดีต พร้อมกับรูปคนในภาพนั้นหลายคนที่ดูเหมือนกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง นี่มันอะไรกัน ดวงดาวถามขณะมองภาพวาดอย่างตกใจ การุณพิจารณาภาพวาดอย่างละเอียด นี่อาจจะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับตำนานของหมู่บ้านนี้ ลองดูสิ ตรงนี้มีสัญลักษณ์แปลกๆ ที่คล้ายกับเครื่องรางที่เราใช้ไปเมื่อกี้ การุณและดวงดาวเริ่มสำรวจรายละเอียดของภาพวาดอย่างใกล้ชิด ภาพวาดนั้นแบ่งออกเป็นหลายฉาก ในฉากแรก ชาวบ้านกำลังตั้งวงพิธีกรรม รอบกองไฟ โดยมีหมอผีคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางกำลังสวดคาถา และโบกมือไปรอบๆ ฉากที่สองแสดงให้เห็นถึงชาวบ้านที่กำลังถูกวิญญาณร้ายโจมตี บางคนถูกดึงลงไปในดิน และบางคนกำลังถูกเผาโดยเปลวไฟที่ลุกโชน นี่มันเหมือนกับเรื่องราวที่ผู้เฒ่าบุญเคยเล่าให้ฉันฟัง ดวงดาวพูดขึ้นด้วยความตกใจ เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้เคยถูกสาปเพราะชาวบ้านบางคนละเมิดกฎของป่า การุณพยักหน้า แล้วสัญลักษณ์พวกนี้ล่ะ มันหมายถึงอะไร ดวงดาวยกมือไปแตะสัญลักษณ์ที่อยู่บนภาพวาด ทันใดนั้นเอง แสงสีฟ้าเรืองรองก็สว่างวาบขึ้นอีกครั้ง และเสียงของผู้หญิงที่เคยได้ยินก่อนหน้านี้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง พวกท่านต้องทำลายคำสาป ไม่อย่างนั้นทุกคนจะต้องตาย การุณและดวงดาวเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวที่พวกเขาพบเจอในภาพวาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน พวกเขาพบว่าสัญลักษณ์บนภาพวาดนั้นเหมือนกับสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนเครื่องราง และคาถาที่พวกเขาใช้ในการป้องกันตัว ฉันคิดว่าเราต้องไปที่ศาลเจ้า การุณพูดขึ้นด้วยความมั่นใจ ที่นั่นอาจจะมีคำตอบที่เรากำลังตามหาอยู่ก็ได้ ดวงดาวพยักหน้า แต่เราต้องระวังตัวให้มาก ถ้าอาจารย์ดำหรือนายทองดี รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ พวกเราอาจจะตกอยู่ในอันตราย เมื่อฟ้าเริ่มสาง การุณและดวงดาวตัดสินใจเดินทางกลับไปยังศาลที่พวกเขาเคยพบเบาะแสครั้งแรก อากาศในยามเช้าดูสดใสกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่บรรยากาศรอบๆศาลยังคงเต็มไปด้วยความกดดันและความลี้ลับ เมื่อพวกเขามาถึงศาล การุณสังเกตเห็นว่ามีร่องรอยของการทำพิธีกรรมไปใหม่ๆ รอบๆแท่นบูชา มีรอยเท้าที่ดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น และเถ้าถ่านที่เกิดจากพิธีกรรมบางอย่างยังคงร้อนอยู่ มีใครมาทำพิธีกรรมอะไรที่นี่เมื่อคืนนี้ การุณพูดด้วยความสงสัย ดวงดาวพยักหน้าตอบ คงจะเป็นอาจารย์ดำ เขาอาจจะรู้ว่าเรากำลังตามหาอะไร ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจศาลอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง การุณและดวงดาวหันไปมอง และพบว่าอาจารย์ดำและนายทองดีกำลังยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น พวกแกกล้าบุกรุกเข้ามาในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของข้า อาจารย์ดำคำรามด้วยเสียงที่เย็นชา นายทองดีแสยกยิ้มออกมาแบบยิ้มเยาะ พวกแกคงไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ข้าจะทำให้พวกแกได้รู้ว่า ผลของการทำลายกฎแห่งหมู่บ้านนี้คืออะไร อาจารย์ดำยกมือขึ้น และเริ่มสวดคาถาด้วยเสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ประหลาด เสียงนั้นดังก้องไปทั่วศาลทำให้อากาศรอบๆเย็นลงอย่างรวดเร็ว และลมพัดแรงราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบๆบริเวณศาล พวกแกกำลังจะได้เห็นแล้วว่าอำนาจของข้ามันน่ากลัวแค่ไหน อาจารย์ดำตะโกนออกมา พร้อมกับโบกมือไปทางแท่นบูชา ทันใดนั้นเอง ร่างเงาสีดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น มันมีดวงตาสีแดงเรืองรองและกรงเล็บที่แหลมคม ร่างนั้นค่อยๆ เคลื่อนไหวเข้ามาหาการุณและดวงดาวอย่างช้าๆ แต่มันเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ดวงดาวรีบคว้าแขนของการุณ เราต้องหนีออกไปจากที่นี่ การุณพยายามตั้งสติและคิดหาวิธีรับมือ เขาจำได้ว่าผู้เฒ่าบุญเคยบอกเขา เกี่ยวกับคาถาที่สามารถใช้ในการป้องกันวิญญาณร้ายได้ รอฉันก่อน ฉันอาจจะมีวิธี เขาหยิบสมุดโน้ตที่บันทึกคาถาจากคำแนะนำของผู้เฒ่าบุญขึ้นมา และเริ่มสวดตามที่เขียนไว้ แม้ว่าจะไม่มั่นใจนัก แต่เมื่อเขาสวดเสร็จ แสงสีขาวสว่างวาบขึ้นตรงหน้าพวกเขา ทำให้วิญญาณร้ายชะงัก และถอยหลังไปเล็กน้อย มันได้ผล ดวงดาวพูดออกมาอย่างตกใจ อาจารย์ดำหัวเราะอย่างเยาะเย้ย มันเป็นไปไม่ได้ พวกแกไม่มีทางเอาชนะข้าได้ ขณะที่การุณและดวงดาวพยายามหาทางออกจากศาล อาจารย์ดำและนายทองดียังคงพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณร้ายที่อาจารย์ดำปลุกขึ้นมานั้น เริ่มไม่เชื่อฟังเขาอีกต่อไป ร่างเงาสีดำเริ่มหันกลับไปหาอาจารย์ดำแทนที่จะโจมตีการุณและดวงดาว อาจารย์ดำ แกทำอะไรลงไป นายทองดีร้องถามด้วยความตกใจ อาจารย์ดำพยายามสวดคาถาเพื่อควบคุมวิญญาณร้ายอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าพลังของเขาจะไม่ได้ผล มันไม่เชื่อฟังข้าแล้ว วิญญาณร้ายคำรามด้วยเสียงที่ดังก้องไปทั่วศาล ก่อนจะพุ่งเข้าใส่อาจารย์ดำและนายทองดี ทั้งสองพยายามวิ่งหนี แต่ก็สายเกินไป ร่างของพวกเขาถูกวิญญาณร้ายกระชากเข้าไปในศาล และเสียงกรีดร้องของพวกเขาดังก้องไปทั่วศาล การุณและดวงดาวยืนนิ่งอยู่กับที่ ไม่กล้าขยับตัวจนกว่าเสียงทั้งหมดจะเงียบลง เมื่อทุกอย่างสงบ พวกเขาก็พบว่าอาจารย์ดำและนายทองดีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากเหตุการณ์นั้น การุณและดวงดาวรีบออกจากศาลและกลับไปยังหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศของหมู่บ้าน บางคนบอกว่าพวกเขาฝันเห็นวิญญาณของคนที่เคยถูกทำร้ายโดยอาจารย์ดำและนายทองดี ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะได้รับการปลดปล่อยแล้ว การุณรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมดที่เขาพบในศาลและเผยแพร่เรื่องราวของหมู่บ้านดงตะวันผ่านสื่อต่างๆ ข่าวสารของเขาแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง ชาวบ้านเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการทำดี และละเว้นการทำชั่ว หลายคนหันกลับมาเคารพธรรมชาติและปฏิบัติตามศีลธรรมมากขึ้น ดวงดาวเองก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยการุณเปิดโปงความจริง และเธอก็เริ่มมองเห็นอนาคตที่สดใสสำหรับหมู่บ้านของเธอ หลายเดือนต่อมา การุณกลับมาที่หมู่บ้านดงตะวันอีกครั้ง เขาพบว่าหมู่บ้านแห่งนี้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ชาวบ้านมีความสามัคคีและช่วยเหลือกันมากขึ้น ศาลที่เคยเป็นสถานที่น่ากลัว ถูกปรับปรุงใหม่ให้กลายเป็นสถานที่สำหรับการสวดมนต์และทำบุญ ดวงดาวเดินมาหาเขาพร้อมกับรอยยิ้ม คุณทำให้หมู่บ้านของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ การุณยิ้มตอบ ไม่ใช่แค่ฉันหรอก ทุกคนในหมู่บ้านนี้คือคนที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ คนที่ทำชั่วจะต้องได้รับผลกรรมในที่สุด ส่วนคนที่ทำดีก็จะได้รับผลบุญ ทั้งสองคนยืนมองหมู่บ้านที่เงียบสงบ และสวยงามในยามเย็น พร้อมกับข้อคิดที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิต การทำดีอาจไม่ได้ผลทันที แต่การทำชั่วจะนำพาความหายนะมาสู่ตัวเราเสมอ ขอขอบคุณจากช่องนกฮูกเล่าเรื่องที่ช่วยกดปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่ง ไว้เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในคลิปหน้า